เราจะทำการตัดขามัน นี่คือขาของมัน ตัวนี้ดอกของมัน เอาล้างในน้ำซาวข้าว เป็นน้ำแรก เพื่อต้องการให้น้ำซาวข้าวเป็นอาหารของมัน แล้วก็หมักไว้ แล้วเราก็จะไปลง เราก็จะไปลงใน ขอนไม้ต่อไป เราก็ตัดขามัน เอาขามันเป็นหัวเชื้อ ล้างดอกเห็ดที่จะเอาดอกเห็ดไปแกง เราก็เอามาใส่ขวด ใส่ขวดไว้ แล้วก็เอาขาเห็ดที่เราตัด ใส่ลงไป ใส่ขาเห็ดลงไปในขวด ที่เราตัดเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไป ใส่ขาเห็ดลงไป ขาเห็ด ใส่ลงไปในขวด ใส่ลงไปในขวด ขาเห็ด แล้วเราก็หมักไว้ เพราะในน้ำซาวข้าวที่เราเอาล้างดอกมัน มันจะมีสปอร์ของมันด้วย และเชื้อจากขาของมัน หมักไว้ จนกว่าขาเห็ดมันจะเปื่อย ไม่มีขาเห็ด แล้ว ขาเห็ดเป็นเป็นน้ำแล้ว แล้วเราก็นำไปหัวเชื้อพร้อมแล้ว จะลงเชื้อ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เทราดลงไปเลยที่ขอนของมัน ราดไปเลย ขอนไม้ผุๆเป็นขอนมะม่วง ขอนอะไรที่ เป็นไม้ที่ เนื้ออ่อน พวกเห็ดพวกนี้มันจะชอบกินไม้เนื้ออ่อน ราดลงไปเลย ราดลงไปตรงขอนมัน ราดอีกขอนหนึ่ง ขอนนี้เที่ยวก่อนไม่ได้ราดไม่มีงอกงอกเห็ดไม่งอก เที่ยวนี้ราดขอนนี้ด้วย แล้วเที่ยวนี้ก็ราดขอนนี้ด้วย ขอนนี้ก็ราดไปด้วย โอเค เสร็จแล้ว